OracleBytes พาคุณเข้าสู่โลกภายใน ผ่านการ์ดและการสะท้อนจากหัวใจของคุณเอง Episode 9 ในโลกที่เสียงดังขึ้นทุกวัน ทุกคนต่างแย่งกันพูด เหมือนกลัวว่าถ้าเงียบ ตัวเองจะหายไปจากโลกนี้ แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเลือกจะอยู่เงียบๆ ไม่พูด ไม่ออกความเห็น ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะพวกเขากำลังฟังสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือเสียงของตัวเอง คุณอาจเป็นหนึ่งในนั้น คนที่ชอบอยู่เงียบๆ แต่กลับถูกมองว่าไม่เอาสังคม ทั้งที่ความจริงแล้ว คุณเพียงแค่อยากใช้เวลากับตัวเอง เพื่อคิดอะไรต่างๆ ในชีวิตของตัวเอง มากกว่าคุยเรื่องนอกตัวก็เท่านั้นเอง เราอยู่ในยุคที่คนพูดเก่งคือคนมีคุณค่า ยุคที่การเข้าสังคมเก่ง ถูกมองว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จ ในขณะที่การอยู่คนเดียว กลับถูกมองว่าไม่ปกติ โปรดจงอย่าเชื่อคำพูดของคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ เพราะการอยู่เงียบๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณเข้ากับใครไม่ได้ มันหมายความว่าคุณกำลังเลือกใช้พลังในทิศทางที่สำคัญกว่า เพราะทุกครั้งที่คุณไม่ตอบโต้อย่างรีบร้อน คุณกำลังฝึกความนิ่ง ทุกครั้งที่คุณเลือกเงียบแทนการพูด คุณกำลังฝึกฟังให้ลึกขึ้น ใช้ความคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆอยู่ข้างใน และทุกครั้งที่คุณเลือกอยู่ลำพัง คุณกำลังกลับมาโลกแห่งความคิด ทบทวนจากภายใน เพื่อมองเห็นภาพที่ชัดเจนในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้โดยไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งรอบข้าง งานวิจัยทางจิตวิทยาบอกไว้ว่า ความโดดเดี่ยวมีสองแบบ ก็คือ loneliness หรือความโดดเดี่ยว และ solitude คือความสันโดษ loneliness ก็คือความโดดเดี่ยว อ้างว้าง เป็นการอยู่คนเดียวโดยที่คุณไม่ได้เลือก มันเปล่าเปลี่ยว มืดมน และทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้โดยไม่มีที่ไป แต่ solitude คือความสันโดษ เป็นการอยู่คนเดียวโดยสมัครใจ มันคือการกลับมาดูแลหัวใจ และคิดทบทวน ไม่ใช่การหนี แต่มันคือการพักเพื่อฟังเสียงของตัวเองอีกครั้ง ลองนึกถึงวันธรรมดาที่วุ่นวายที่สุดของคุณ หลังจากประชุมยาวทั้งวัน หลังจากต้องฟังความเห็นของคนอื่นไม่หยุด คุณกลับมาบ้าน ปิดไฟในห้อง เปิดไฟสลัวที่หัวเตียง คุณนั่งอยู่ตรงนั้นกับชารสพิเศษของคุณ ไม่มีใครเรียก ไม่มีเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ คุณปล่อยให้ไหล่ที่เกร็งมาตลอดวัน ค่อยๆผ่อนคลาย และอยู่ในจังหวะที่ทุกอย่างเงียบสนิท คุณเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเบาๆ มันอาจไม่พูดอะไรมาก แต่มันพูดชัดว่า เหนื่อยมากเลยนะ หรือบางครั้งมันพูดว่า วันนี้สิ่งที่ทำลงไป มันใช่ตัวเราหรือเปล่านะ บางคนอาจสัมผัสความสันโดษผ่านกิจกรรมง่ายๆ เช่น การเดินเล่นคนเดียวในสวน การนั่งกินข้าวกลางวันโดยไม่แตะโทรศัพท์ หรือขับรถกลับบ้านตอนค่ำโดยไม่เปิดเพลงเลยสักเพลง ในช่วงเวลาแบบนั้นไม่มีใครอยู่รอบตัวคุณ แต่คุณกลับรู้สึกว่าฉันกลับมาอยู่กับตัวเองได้อีกครั้ง นั่นแหละคือความสันโดษ มันไม่ใช่การปลีกตัวออกจากโลกภายนอก แต่คือการกลับมาอยู่ในโลกของตัวเองอย่างมั่นคงอีกครั้ง เหมือนหมาป่าที่หลบเข้าไปในป่าลึก หลังจากต่อสู้มาทั้งวัน มันไม่ได้หนีฝูง มันแค่กลับไปพัก ฟังเสียงลม เสียงหัวใจของมันเอง เพื่อให้พลังกลับมา ก่อนจะออกล่าอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ในช่วงที่คุณอยู่ลำพัง โดยไม่ทำอะไร สมองจะเข้าสู่สภาวะพักผ่อน เป็นสภาวะที่สมองไม่ต้องประมวลผล หรือคิดอะไรที่ซับซ้อน มันคือช่วงที่จิตใจเริ่มเชื่อมโยงสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ ความทรงจำกับความฝัน สิ่งที่คุณเคยผ่านกับสิ่งที่คุณอยากเป็น และที่นั่นเอง พลังของความคิดสร้างสรรค์จะเริ่มผลิบาน ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะคุณให้พื้นที่ให้ความคิดได้พักและเติบโต ศิลปินที่ยิ่งใหญ่หลายคนไม่ได้สร้างผลงานในห้องที่มีเสียงคนมากมาย แต่มันเกิดจากความสันโดษที่ยาวนานพอ ให้พวกเขาได้ยินเสียงในใจที่ชัดพอจะเปลี่ยนเป็นงานศิลปะ เพราะฉะนั้น ความเงียบของคุณอาจกำลังเป็นเวทีให้แรงบันดาลใจของคุณ ก่อตัวขึ้นอยู่อย่างเงียบๆก็ได้ ในที่สุด ช่วงเวลาแห่งความสันโดษไม่ได้จบที่ความสงบ แต่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงภายใน เมื่อคุณได้ฟังเสียงในใจมากพอ คุณจะเริ่มรู้ว่า อะไรที่ควรทำ อะไรที่ไม่จำเป็น และนั่นทำให้การตัดสินใจของคุณชัดเจนกว่าที่เคย หมาป่าไม่ได้ออกล่าเพราะใครสั่ง แต่มันรู้จังหวะของมันเอง มันรอจนเสียงในป่าบอกว่า ถึงเวลาแล้ว มันจึงก้าวออกไปอย่างมั่นใจ คุณก็เช่นกัน คุณไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องรีบอธิบาย เมื่อถึงเวลา คุณจะรู้ว่าควรใช้พลังที่เก็บไว้ยังไง ตอนนี้ลองหลับตาแล้วถามตัวเองว่า ช่วงเวลาที่ฉันอยู่อย่างสันโดษ ฉันใช้มันเพื่อพัก หรือเพื่อสร้าง ฉันกำลังหลบหนีจากโลก หรือกำลังเตรียมตัวกลับไปอย่างเข้มแข็งกว่าเดิม ต่อจากนี้ลองให้เวลากับตัวเองในทุกวัน ไม่ต้องนาน แค่วันละ 15 นาที ที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นใครเลย ไม่ต้องพยายามอธิบายให้ใครเข้าใจ แค่กลับมาฟังหัวใจของคุณจริงๆ เพราะพลังของความสันโดษ คือสิ่งที่ทำให้คุณไม่หลงทิศ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงที่พยายามบอกคุณว่า ต้องเป็นแบบนี้ มันคือช่วงเวลาที่คุณสามารถถามตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่ฉันกำลังทำ มันยังใช่สิ่งที่ฉันอยากเป็นอยู่ไหม และถ้าคำตอบคือ ไม่แน่ใจ ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะการได้ยินคำถามนั้น คือสัญญาณว่า คุณเริ่มฟังหัวใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้ว หมาป่าเดียวดายไม่ได้เงียบเพราะไร้ฝูง แต่มันเงียบเพราะมันมั่นใจในเส้นทางของมันเอง มันรู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร ไม่ต้องแข่งขันกับใคร และไม่ต้องอธิบายอะไรให้โลกเข้าใจ เพราะมันรู้ว่าพลังของมันเกิดขึ้นในตอนที่มันอยู่ลำพัง แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะใช้พลังของความสันโดษ สร้างโลกในแบบของคุณเอง ขอบคุณที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้ กดติดตาม OracleBytes แล้วพบกันในตอนต่อไป